ประหยัดไปกี่ลิตรคะ ประหยัดไป7 ลิตรนะทั้งหมด
เงินผ่อนเอาอย่างเงี้ย
ดูครับ เงินพ่อนครับติดให้อย่างเงี้ยครับ ยางรัดไอ้สตรีเนี่ยรัดครับ เงินพ่อนครับ
อันนี้เงินผ่อน
แล้วเงินต้นล่ะ
ครับ
เงินต้นท้อแอะ
ถ้าเงินตบท้อเอยังดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ มีพี่ชายคนหนึ่งที่อยากจะติดตั้งเทอร์โบน้ำมัน MSV ทำไมถึงอยากติดเทอร์โบน้ำมัน MSV ครับ
มันประหยัดครับ
ประหยัดจริงเปล่า
จริงผมจริงอะต้องจริง
ต้องจริงเหรอ
ต้องจริง
อยากลองใช่ไหมอยากลอง
อยากลองครับ
เดี๋ยวเราไปลองกัน
ครับ
ติดรถอะไร
รถ10 ล้อครับ
ติดรถ10 ล้อเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
ดูการติดตั้งแล้วก็ค่อยมาติดตามผลว่า เป็นอย่างไร ก่อนติดกับหลังติด โอเค
ครับ เครื่องไม่สูง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดตั้งตรงไหนนะครับ
กองมุ่นได้แล้ว
ได้
เมื่ออะไรเหยียบแล้วเบาขึ้นตั้งเยอะเลยอะ จากรถมันค่อยมีแรงก็มีแรงเหยียบไปโอ้โหอย่างนี้เก็ตสัก30 ตันไม่กลัวเลยไปอย่างรถพ่วง
พี่นนท์ไม่ใช้ก๊อกแก๊กของผมอ่ะ ก๊อกแดงอ่ะ
พุ่งไปวางไว้ได้หรอ
ลองอีกหนึ่งรอบ เร่งแบบเมื่อกี้เนี้ยออกน้อยกว่าเดิมหน่อย เอาอีกรอบ เอามาอีกรอบนึงเบิ้ลให้ดูหน่อย เอาเบิ้ลให้ดูหน่อย
นี่เลย
เบิ้ลแบบเมื่อกี้เนี้ย เบิ้ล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 
เออนี่น้อย
น้อยกว่าเดิม เยอะด้วยนะ
พูดพูดพูดมันก็เป็นลูกตลอดแต่อันนี้น้อยก็เดิม พอใจยังไม่รู้เลยอ้าว
ไปลองขี่ดู
เออต้องลองครับ
เนี่ยลองวิ่งไปเลย
แล้ว
เนี่ยแหละพี่กุ้งวางดิฟเลยนะปั๊มเดี๋ยวเราตัดยกทีเดียว
เขา
เดี๋ยวเราไปทดสอบ เดี๋ยวลองพี่กรุงลองเข้าเกียร์ดีว่ามันต่างกันไหม เวลา อันนี้มีผลต่างยังไม่รู้
เหยียบพุ่งกับเก้าหน่อยเนี่ย
นะเหยียบยังไงนะ
พอปล่อยไอ้เนี่ยมันจะแบบแตะขึ้นมามันจะว่ามันพุ่งกับเก้าหน่อยนึง
พุ่งกว่าเก่า
เออ
อันนี้รถ10 ล้อนะเนี่ย ไม่ใช่รถกระบะนะอันนี้เรารถ10 ล้อจริงๆผมมีอีกหลายคลิป
อ่า
แต่ผมยังไม่ได้ลงเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลง สำหรับรถ10 ล้อ ไป ทดสอบจริงกับรถบรรทุก
ต้องลองรถหนักอีก
ตอนนี้รถเบาเดี๋ยวทดสอบรถเบากันแน่
เออ เนี่ย
เดี๋ยวลองวิ่งทุกเกียร์ดิไปมันต่างกันไหม นี่เกียร์อะไรพี่
เกียร์ห้าแล้ว
เกียร์ห้าพุ่งไหม
อืม
เกียร์ห้ายังพุ่งอยู่อีกเหรอ
ยังพุ่งอยู่เนี่ย
นี่รถ10 ล้อนะเนี่ย
เนี่ย
นี่เกียร์หก
อ่า
เกียร์หกก็พุ่ง พุ่งเจ้าของเดิมใช่ไหม
อ่าพุ่งว่า พุ่งก็เดิม
เอาแบบความจริงนะ
เออที่จริง
<laughs> แล้วดูผมทำไม
ไม่ได้ดูมันดู
<laughs> นี่มีกี่เกียร์หกเกียร์
โอเคอ่ะ ทางเลี้ยวแล้ว
อ๋อ เลี้ยวเข้านี่เหรอ
ตอนนี้เนี่ย
อ๋อไอ้นี่มันวกวนเยอะ สรุปแล้วดีไม่ดี
ดีดีดี เดี๋ยวต้องลองรถหนักอีก
ดี เดี๋ยวลองรถหนักดูดิว่าจะพุ่งหรือเปล่าใช่ไหม
ว่าจะ กินน้ำมันไหมหรือไม่กิน
กินน้ำมันนะมันกินอยู่แล้วแหละแต่จะกินน้อยลงว่าเปล่าแหม
เออ อ่า
นี่มีงานขึ้นไม่ไหนพี่กรุง
ไอ้ GPM ไม่พรุ่งนี้
ปกติไป JBM นี่กี่ลิตร
30 กว่าลิตร
30 กว่าลิตร30กี่30เท่าไหร่
ประมาณ30ไม่ถึง35 34 32 33แค่นี้แหละ
อ๋อคือเติมเต็มถังก่อนไป
เติมเต็มถังก่อนไป
เดี๋ยวก็มาดูตอนกลับกันว่ามันจะกินน้อยกว่าเดิมไหมหรือกินเท่าเดิมแต่ถ้าเกิดว่ารถบรรทุกเนี่ยถ้ากินเท่าเดิมเนี่ยไม่เท่าไหร่เพราะว่า
มันต้องใช้มันใช้กำลัง
ไม่ถึงว่า
น้ำหนักไปใช่ป่ะ
มันใช้กำลังแต่สิ่งที่ได้เนี่ย คือยังไงมันพุ่งกว่าเดิมทุกเกียร์ใช่ไหม
ทุกเกียร์
อันนี้ก็รู้สึกจริงๆเลยใช่ไหม
เมื่อเหลือทีแล้วมันปล่อยมันขาดรถมันจำไม่พุ่งเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดนะ
แต่ตอนนี้ติดแล้วก็
เมื่อมันพุ่งกว่าเดิมหน่อยนึง พอเราเหยียบแตกเล็กเนี่ยมันวิ่งเลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องทดสอบทางวิ่งทางตรงว่ามันเวลามันพุ่งหรือมันไปเนี่ยมันไปได้ไกลแค่ไหน อันนี้ผมตั้งที่7 นาฬิกา
ตั้งให้ประหยัดเลยอะไร
ก็ ใกล้เคียงกับแรงม้าเครื่องกับ
อ๋อ
ปั๊ม
ไกลเลยใช่ป่ะ
ถ้าตั้งจาก7 นาฬิกาเป็น10 นาฬิกาเนี่ยมันอาจจะประหยัดขึ้นกว่านี้ เดี๋ยวลองรอบนี้ก่อนละกันแต่เนี้ยได้ผลแล้วแหละคือควัน
ได้ผลแล้ว
อันนี้คือควันไม่ดำแล้วแหละ ใช่ไหม
ครับควันไม่ดำ ถ้าเราเลี้ยงที่ปั๊มมันไงมันก็ดับพอเราเลี้ยงได้เยอะ
โอเค
เงินผ่อนเอาอย่างเงี้ย
ดูครับ เงินผ่อนครับติดให้อย่างเงี้ยครับ ยางรัดไอ้สตรีเนี่ยรัดครับเงินผ่อนครับ
อันนี้เงินผ่อน
ครับ
เงินตัวทอง
ถ้าเงินต้มท้อเอยังดีครับ
อ๋อ
ไม่ถึงต้องเป็นเมื่อวานต้องเป็นต่อ
มานี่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 
3 2 1 record
มานี่ เป็นไงเป็นไง เป็นไงหลังจาก รถหนักรถหนัก
มันก็เหยียบวิ่งพุ่งดีนะเหยียบขึ้นดี
เหรอ ขึ้นดีทุกเกียร์ไหม
ทุกเกียร์
แล้ววิ่งวิ่งวิ่งไกลๆยาวๆเป็นยังไงบ้าง
มันก็เตะขึ้นเตะขึ้นนะ
เตะขึ้นเตะขึ้น คือดีกว่าเก่าเยอะเลย
เมื่อว่ามัน ขึ้นมาเก่าเดียเก่าอะ
เหรอแต่เช็คน้ำมันยัง
ยังมีไม่เติม
ไปเติมก่อนเลยดูเลยว่ากี่กิโลลิตร
เรียกไปทั้งไม่เรียกท้าดิให้คิว
เหรอ อ๋อนี่จอดฟรีนี่มันก็กินน้ำมันนะเนี่ย
แล้วมันเริ่มยังอ่อนอยู่ไงไม่หลอน
เหรอสรุปแล้วติดเทอร์โบน้ำมันก็ไม่ติดเป็นไง
แต่ว่าต้องวัดแตกต่าง
แตกต่างเยอะไหม อย่าอายที่
อาย
ขึ้น
ไม่ต้องเอากล้องไปแล้ว
มองก็เหมือนผมนี่แหละ
ไม่เหมือน
เต็ม10เต็ม10ให้กี่คะแนนเต็ม10เต็ม10ให้กี่คะแนนคะ
บอกไม่ถูก
<laughs> แสดงว่าของเขาดีจริงก็คือบอกไม่ถูก
มันดีไหมล่ะ
ผมว่าดีนะ
มันเหยียบแล้วเร่งขึ้นนะ รถหนักๆ
เนี่ย100 คะแนนให้กี่คะแนนเนี่ย
80
80
80ด้วยนะให้เยอะด้วย
ให้เยอะให้เยอะ80คะแนน
ค่ะ
ถือว่าโอเค อันนี้รีวิวจากผู้ใช้จริง รถบรรทุก
บอกไม่ถูกด้วยนะ
ตอนนี้นะคะกำลังเติมน้ำมันรถอยู่นะคะ นี่ อะไรนะคะ
ผมติดเที่ยวแรกนี่แหละ
ประหยัดไปกี่ลิตรคะ
7 ลิตร
ประหยัดไป7 ลิตรนะทั้งหมด
จากมันก็ JF มันเคย34 35
ก็คือปกติเติมประมาณ
30 กว่า
30 กว่า วันนี้เพิ่งไปติด MSV เมื่อวาน แล้วก็เติม
เขาดูคันอื่นนะคันอื่นวิ่งเท่าไหร่เดียว
น้ำมันวันนี้ ประหยัดไป7 ลิตรนะคะ โอเค